ปิดท้ายในวันนี้นะครับ ไปกันที่อัปเดต ไอ ยู นะฮะ ซึ่งเธอไปร่วมงานแต่งงานไปร้องเพลงในงานแต่งงานมา แล้วก็มีคนติดโควิดเนี่ยไปในงานด้วย
ค่ะ
เธอก็เลยทำการกักตัวนะครับ ซึ่งล่าสุดผลตรวจออกมาแล้วว่าเป็นลบนะครับ ต้นสังกัดของ ไอ ยู หรือว่า Lee Ji Eun นะครับ ศิลปินสาวคนดังของเกาหลี ออกมาอัปเดตให้กับแฟนๆโล่งใจเกี่ยวกับผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ออกมาเป็นลบครับ หลังจากที่ ไอ ยู ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อ เนื่องจากไปร่วมงานแต่งงานของนักแสดงดังที่มีนักร้องผู้เข้าร่วมงานติดโควิดเมื่อต้นสัปดาห์ อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากระหว่างร้องเพลงอวยพร ไอ ยู แล้วก็ทีมงานที่ไปร่วมงานนี้สวมแมสโดยตลอด แล้วก็ไม่ได้ติดต่อสัมผัสกับอิมชังจอง นักร้องที่ติดโควิด ที่ไปร่วมงานแต่งนี้ด้วยโดยตรง จึงส่งผลให้ผลตรวจ พี ซี อาร์ ออกมาเป็นลบดังกล่าวครับ